ที่มันจะออกมาดีขนาดนี้
โอ้โห
กล้าพูดเลยนะ
happy happy happy
มากครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับในความรักของตัวเองนะครับผม
ครับก็
รักก็เราก็รักต่อไปนะครับรักตัวเองก็รักเยอะๆนะครับใคร
ใช่ เหมือนที่พวกเรา รักคุณคนเดียวเท่านั้น คือพูดจากใจเลยรักคุณคนเดียวเท่านั้น
จากใจมาก
จากใจมาก
แต่มันไม่ผ่านฟันออกมา
กัดฟันกัดฟันสุดฤทธิ์
มันไม่ผ่านฟันออกไป
ใช่ใช่
นะอ่ะเพลงต่อไป
อ่ะ เพลงต่อไปเลยเหรอ
ผมเลือกเป็นเพลงที่อย่างที่บอกนะครับว่าเวลาที่เรา
อ่ะพี่เลือก
รู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราก็อยากจะเก็บความรู้สึกดีๆนั้นไว้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกดีๆแบบนี้ให้กับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นแค่เราหรือว่าทุกๆคนที่อยู่รอบตัวเราครับผม
นั่นนะ ปาดทุก
ดูดีมากไหมเจ๋งไปร้องเลยครับผม
พี่ก็บอกว่าแล้ว
อันนี้ติ่งพี่เอ๊ะ ติ่งพี่เอ๊ะ
อ่ะคุณขึ้นก่อน
แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆเอาปรบมือตามได้ ปรบมือตรงจังหวะด้วย อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใครอย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่าเคยมองรอบตัวหรือไม่ มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธอก็กลัวไม่กล้า อาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดีพอในวันที่ผ่านมา ไม่ลังเล บอกให้รู้ว่าเขาคือใคร จะบอกไปภายในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เอง เพราะฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้เพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆในวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดี
อยากอินอะ อยากไปแล้วอยากไปวะ เดี๋ยวเราเกาะมาใหม่ก็ได้ปีหน้า
แต่ฉันได้พบเธอไม่มีใครเปลี่ยนแปลงฉันได้แต่ฉันได้พบเธอก็มองไปได้ไกลถึงจุดหมาย ชีวิตฉันอยู่ตรงนี้และไม่รอใคร จะบอกไปผ่านไปเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เอง รู้ว่า เพราะฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้เพราะตัวฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ
Come on, come on.
1 3 2 3 let's go
เดี๋ยวเราจะได้ยิน ร้องเสียงพี่ป้างหน่อยพี่ป้าง พี่ป้างเหรอ
จะบอกไป ฟังดูก็จะรู้
พี่แอฟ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 
เธออยู่ตรงนี้
เพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจ
มอบสิ่งดี
ดีครับพี่น้องครับ
วันนี้และพรุ่งนี้ ทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทาง
ชิโร่
มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ สวัสดีครับทุกคน
ส่งมาทำไม คุณส่งมาให้ผมทำไม ผมไม่ได้มีความรักตรงนี้
ความรู้สึกดี ขอบคุณมากท่านร้องครับ โอ้โห
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรายังทัน
ครับผมตอนแรกจะบอกว่าเสียง
ยังทัน นะ
เอาละช่างมันเถอะ
เสียงอะไร
วันนี้ ก็มาถึงเวลา
ใช่เสียงฤทธิ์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 
อันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว เสียงฤทธิ์
เสียงฤทธิ์
แม่เลยใช่ไหม
เฮ้ยนี่มันสีนี่เหรอ
หาคีย์หาคีย์อยู่หาคีย์อยู่
โอเคโอเคโอเค
เอาละ
เดี๋ยวไปฟ้องมัน
เดี๋ยวฟองฤทธิ์นะฮะเอาละครับผมวันนี้ก็
ครับ ได้เวลาสมควร
สนุกสนานกันมาพอสมควรแล้ว
ที่ต้องร้องเพลงสุดท้าย
ใช่
อีกเพลงหนึ่งแถมให้อีกเพลงหนึ่ง
ก็ ก่อนจะถึงเวลาในการเปิดโบ
อะไรคือโบครับ เขาเปิดโบ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เปิดกางเกงเหรอไหมฮะอย่างนั้น
เปิดโบเดี๋ยวจะกลับบ้านดึกกัน นะครับผมวันนี้รู้สึกดีใจมากแล้วก็อยากจะบอกว่าใครก็ตามนะครับที่อิจฉาคนที่ได้ไปเที่ยว มากินที่นี่เยอะๆนะครับผมมากินที่นี่เยอะแล้วคุณจะได้มีโอกาสลุ้นโชคกับเขาในปีหน้า
ถูกต้องครับแล้วก็
ซึ่งถ้าใครรู้ว่าผมได้ไปด้วยคุณจะรีบมากินกันเยอะขึ้นถูกไหมฮะ
เขาให้คุณไปแล้วเหรอฮะ คุณเนี่ยฮะ
ผมก็ย้ำไปเรื่อยไงเผื่อเขาจะแบบเอ้ยเข้ามาในส่วนสมองของพี่ๆเขาบ้าง
เข้าไปในซีรีบัม
เข้ามาในซีบัมนะครับผมเอาละเพลงสุดท้ายแล้ววันนี้
ก็ ใช่แต่ว่าก่อนจะร้องเพลงสุดท้ายขอฝากอีกนิดนึง
นั่นก็คือ
นะครับก็คือจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ที่นี่อย่างเดียวสามารถทานได้หลายๆสาขาเลยนะครับ
ซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด
เยอะมาก
หลาย
นับไม่ถ้วน
พี่รุ้ไม่ทำกันบ้านน่ะ
จริงๆคือไม่รู้
ทำกันบ้านไหมอ่ะว่ามีกี่สาขา
จริงๆคือไม่แน่ใจ แหมรู้เหรอ
โอ้โหพี่ถามแล้วผมตอบได้
ตอบมาสิ เยอะ เราอย่าโชว์กันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะมา
แป๊บนึง ตอนนี้มีทั้งหมดกี่สาขาครับพี่รุ้
เอาง่ายๆเอาสาขาที่ใกล้บ้านคุณนะ
เออคุณตอบดีว่ะพี่เอ้ย มันก็ไปได้เลย
ต้องอย่างนี้
ถ้าเปรียบเสมือนถ้าเปรียบพี่รุจเหมือนบาร์
เดี๋ยว เราเจอ ปลาไหล
อะไร
แม้แต่ว่าถ้าเปรียบสมัครเอ้ยถ้าเปรียบถึงคนนักกินหอยเนี่ยก็ต้องแก้แล้ว
หอยเชลล์หอยเชลล์หอยเชลล์ที่ร้านอร่อยมาก
โฮตาเปะ
โอ้แต่
โฮตาเปะอร่อย มาก
What is this
ก็คือหอยเชลล์นั่นแหละใช่ครับชนิดหนึ่ง
หอยเชลล์เหมือนกันเอาเป็นภาษาญี่ปุ่นโฮตาเตะ
อ่ะใช่ ไม่ต้องเตะหน้าผมก็ได้
แล้วแต่พี่ละ
เอาอย่าง